สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างแอร์นะครับ จะมา แนะนำนะครับสาธิตการเข้าหัวแลนตัวเมียนะครับ ถามว่าทำไมถึงเข้าหัวแลนตัวเมียก็เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าจุดที่เราจะใช้งานมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เลยทำบล็อก ทำบล็อกลอยไว้นะครับ เพื่อที่ทำ ใส่หัวแลนตัวเมีย แล้วก็เวลาเราจะใช้จุดเราก็ลากสายแลนสาย patch ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อใช้งาน ก็จะดูสวยงามขึ้นกว่าการลากสายยาวๆเลย กรณีที่เราไม่ได้ใช้ก็จะเก็บเรียบร้อย อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีคัตเตอร์มี หัวแลนนะครับมี ที่เข้าหัวแลนตัวเมียนะครับที่ย้ำหัวนะครับ อันนี้เป็นของลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าให้ดูเลยนะครับ มันก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือที่ได้มา ใช้นะครับเป็นของลิงก์นะครับ ก็จะมี A กับ B นะครับ Type A กับ Type B นะครับ ตัวนี้เราจะเข้าเป็น Type B นะครับเราจะเริ่มด้วย Type B ก็เริ่มด้วยจากขาวส้มส้ม ขาวเขียว เขียวนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเรียงตาม Type B นะครับสี ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเรียงตามสีน้ำเงินขาวน้ำเงิน น้ำตาลขาวน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวแลนตัวเมีย Cat ห้านะครับ ส่วน Cat หกก็มีนะครับ Cat หกก็จะเป็นทองแดงที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวเราจะ ทำการเข้าเลยนะครับอันแรกก็เรียงสายก่อนนะครับ เรียงสาย เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับหัวแลนตัวเมีย หรือถ้าใครแบบ ใช้ในตู้แหลกอยากสวยงามก็ patch panel นะครับ ก็จะเรียงสวย อ่าเราจะทำการเรียงสายเลยนะครับ ขาวส้ม เอาผมของผมนะครับจะเอาสายมันเข้าไปลึกหน่อย ส้มนะครับนี่ก็จะได้ขาวส้มส้มนะครับ แล้วก็ขาวเขียวนะครับ ใช้นิ้ว จิกเข้าไปก่อนที่จะย้ำนะครับตอนนี้ สายจะยังไม่โดนใบมีดนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะขึ้นด้วยขาวน้ำตาลนะครับ น้ำตาล ขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็น้ำเงิน อ่าตอนนี้เราเรียงเสร็จแล้วเหลือ แต่คือยังใช้ไม่ได้เพราะว่าใบมีดของ หัวแลนตัวเมียยังไม่ได้ถูกกดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการกดนะครับวาง วางหัวแลน ตัวเมียนะครับ ไว้ที่พื้นนะครับ จับให้มั่นนะครับใช้คีมนะครับกด มันจะมีปลายตัดนะครับ กด ที่ฝั่งด้านนอกนะครับ ถ้าเราหันผิดฝั่งนี่สายก็จะขาดนะครับไม่มีประโยชน์นะ วางแน่นๆแล้วครับแล้วกด ระวังด้วยนะครับเวลากดถ้าไม่จับไม่ดี เดี๋ยวมันจะดีดมันจะพลิก อาจจะโดนมือหรือโดนอุปกรณ์พังนะครับหัวแลนตัวเมียอาจจะเสียได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้สายก็จะถูกกดเข้ามาในใบมีด พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ทองแดงของสายก็จะถูกกดเข้ามา แล้วก็มีฝากด ล็อกอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ เป็นอันเสร็จแล้วก็เหลือใส่หน้ากากใส่ในบล็อกนะครับ ตัวนี้ยังหน้ากากกับบล็อกยังไม่มานะครับอันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้า จะมาแนะนำ อุปกรณ์ ไอ ที อะไรอีกเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับขอบคุณครับ